ราคาผักล่าสุดวันนี้วันที่12พฤษภาคม2567กวางตุ้งใบวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งดอกวันนี้28บาทต่อ ogram, กิโลกรัมกะหลำปีขาวแตงผลวันนี้40บาทต่อ ogram, กิโลกรัมกะหลำปลีม่วงวันนี้35บาทต่อ ogram, กิโลกรัมกะหลำดอกวันนี้20บาทต่อกิโลกรัม กระหล่ำปลีขาววันน nah oh! mm ี้20บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำปลีหัวใจวันนี้19บาทต่อกิโลกรัมคณะต้นวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมคณะยอดวันนี้32บาทต่อกิโลกรัมคณะฮ่องกงวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวลุยวันนี้32บาทต่อกิโลกรัมผักกาดเขียวปลีวันนี้15บาบาทต่อกิโลกรัมผักกาดหอม วันนี้80บาทต่อกิโลกรัมผักกาดแก้ววันนี้70บาทต่อกิโลกรัมผักกาดส้อยวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งไทยหรือผักบุ้งแก้ววันนี้90บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งนาวันนี้50บาทตอ่อกิโลกรัมผักขึ้นช่ายวันนี้140บาทตอ่อกิโลกรัมขึ้นช่ายฝรั่ง วันนี้60บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมวันนี้180บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมญี่ปุ่นวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมผักชีลาววันนี้100บาทต่อกิโลกรัมผักชีฝรั่งวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมรากผักชีวันนี้160บาทต่อกิโลกรัมใบสะระแหน่วันนี้80บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพราวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมใบโหระพาวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมใบแมงลักวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมใบกุ้ยช่ายเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมใบกุ้ยช่ายขาววันนี้ร้อยบาทต่อกิโลกรัมดอกกุ้ยช่ายเขียววันนี้80บาทต <mi> ่อกิโลกรัมดอกหอมวันนี้ร10บบาทต่อกิโลกรัมใบมะกรูด วันนี้60บาทต่อกิโลกรัมใบชะพลูวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมต้นตะไคร้วันนี้13บาทต่อกิโลกรัมกระชายซอยวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมกระชายหัววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมขาอ่อนวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมขาแก่วันนี้35บาทต่อกิโลกรัมขิงซอยวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมขิงแก่ วันนี้60บาทต่อกิโลกรัมขิงอ่อนวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมพริกขี้หนูสวนหอมวันนี้340บาทต่อกิโลกรัมพริกกะเรียงวันนี้180บาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาเขียววันนี้90บาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาแดงวันนี้55บาทต่อกิโลกรัมพริกซุปเปอร์ฮอตเขียววันนี้85บาทต่อกิโลกรัมพริกซุปเปอร์ฮอตแดงวันนี้70บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้ฟ้าเขียววันนี้120บาทต่อกิโลกรัมพริกขี้ฟ้าแดงวันนี้4 0่สิบาทต่อกิโลกรัมพริกยำขาววันนี้70บาทต่อกิโลกรัมพริกยำเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยำแดงวันนี้7 0็ดสบาทต่อกิโลกรัมพริกหยวกวันนี้5 0าสิบาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเขียววันนี้เกบาทต่อกิโลกรัมพริกหวานแดงวันนี้หนึยบาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลืองวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมพริกขี้ฟ้าเหลืองวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมพริกไทยอ่อนวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาววันนี้150บาทต่อกิโลกรัมถั่วพูวันนี้500บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเตาว,วันนี้90บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันตาหวานวันนี้130บาทต่อกิโลกรัมลูกน้ำเต้าวันนี้36บาทต่อกิโลกรัม บวบงูวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมบวบหอมวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมบวบเหลี่ยมวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมกระเจี๊ยบเขียววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมชะอมวันนี้22บาทต่อกรมดอกแครวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมฟักเขียวอ่อนวันนี้27บาทต่อกิโลกรัมฟักเขียวแก่วันนี้12บาทต่อกิโลกรัมมะราคีนก วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะระจีนวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงเด็ดขั่ววันนี้1้0บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงไม่เด็ดขั่ววันนี้ร40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือยาววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลายวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลิงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือสะดิ้ง ว, uce. ว, uce. วันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือไข่เตาวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อแดงวันนี้42บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศราชินีวันนี้ร2 0บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศสีดาวันนี้46บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศเนื้อวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปาะวันนี้52บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเหลืองวันนี้30บบาทต่อกิโลกรัมมะละกอดิบ วันนี้12บาทต่อกิโลกรัมเมละกอฮอนแลนด์วันนี้23บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาเบอร์กลางวันนี้26บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาอ่อนวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมแตงร้านวันนี้36บาทต่อกิโลกรัมแตงไทยอ่อนวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมแตงโมอ่อนวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้24บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดใหญ่วันนี้150บาทต่อมัดดอกสลิดวันนี้ร30บาทต่อกิโลกรัมผักหวานบ้านวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมผักหวานป่าวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมยอดผักปลังวันนี้7บาทต่อกิโลกรัมสายบัวลอกวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเขียววันนี้ร3 0ยบาทต่อกิโลกรัมหัวไชเท้าวันนี้22บาทต่อกิโลกรัมหอมแดงไม่ตัดจุก วันนี้90บาทต่อกิโลกร,รมัมกระเทียมไทยมัดจุกวันนี้ร้อยบาทต่อกิโลกรัมแครอทไทยวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมหอมหัวใหญ่ไทยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะนาวเบอร์เล็กวันนี้สองบาทสต่างต่อลูกมะนาวเบอร์กลางวันนี้4ี่บาทสิบต่งต่อลูกมะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้6บาทสิบต่างต่อลูกเห็ดกระด้างวันนี้220บาทต่อกิโลกรัมเห็ดคอนขาว วันนี้140บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมหลวงวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้130บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้140บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหอมสดวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูสดวันนี้1 0 0บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูแห้งวันนี้1 3 0บบาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทองวันนี้45บาทต่อกิโลกรัมมะกรูดเบอร์เล็กวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้44บาทต่อกิโลกรัมจบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณทีนี้ด้วยนะครับท่านได้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ